กลับมาแล้วสำหรับคลิปมาทำความรู้จัก Power Ranger ขบวนการห้าสีแห่งตะวันตกใน part ที่สองนี้ part ที่แล้วก็เล่าเรื่องพวก Power Ranger ที่มีซอดอนเป็นที่ปรึกษามาตั้งแต่ Mighty Morphin Power Ranger ยัน Power Ranger in Space และภายใน part นี้ก็มาถึงเหล่าขบวนการ Power Ranger ที่จะไม่มีซอดอนเป็นที่ปรึกษาแล้ว และก็จะไม่ใช่สมาชิกเก่าจากขบวนการก่อนหน้านี้อีกด้วย จะเป็นสมาชิก original ของขบวนการนั้นไปเลย เป็น Power Ranger กลุ่มใหม่อย่างแท้จริง ซึ่งเหล่า Power Ranger ใน part นี้จะเอามาแค่สี่ขบวนการก็พอนะ อยากรู้ว่าทำไมเดี๋ยวได้รู้ท้ายคลิปแน่นอนว่าทำไมเอามาแค่สี่ขบวนการ งั้นก็อย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าเชิญไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยว้าวไปดูกันเลย ลำดับที่ หก Power Ranger Lost Galaxy Power Ranger Lost Galaxy หรือที่เรียกย่อๆว่า Galaxy Ranger มีต้นแบบมาจากขบวนการ Cosmic Gingaman จากฝั่ง Super Sentai โดยการถือกำเนิดของ Ranger ทีมนี้ ผมก็ไม่ทราบแน่ชัดหรอกครับ เพราะผมไม่เคยดูซีรีส์ Power Ranger ซีซั่นนี้เลย เคยดูตอนที่ไป crossover กับ In Space Ranger กับ Light Speed Ranger ก็แค่นั้นเอง แต่ที่รู้แน่ๆเลยก็คือมันก็เป็นธีมท่องอวกาศเหมือนกับ Power Ranger in Space นั่นแหละ พอลองไปดูตอนที่หนึ่งของซีรีส์นี้ใน Facebook ที่ไม่มีพากย์ไทยไม่มีซับไทยเลย ก็เลยพอรู้ประมาณหนึ่งว่าไอ Ranger ทีมนี้มีสมาชิกที่เป็นชาวโลกตั้ง สี่ คนไม่นับแมน่าดีเฟนเดอร์ส่วนอีกคนที่เป็น Yellow Ranger ก็ไม่ใช่ชาวโลกแต่เป็นชาวดาวมิลินอยที่มีขุมพลังที่เอาไว้แปลงร่างเป็น Power Ranger กลุ่มใหม่ หรือ Galaxy Ranger และศัตรูของเหล่า Galaxy Ranger นั่นก็คือทาคลีน่าบุตรสาวของผู้ปกครอง Galaxy ซึ่งก็ไม่รู้ว่าผู้ปกครองที่ว่านั่นเป็นใคร ก็พอรู้ประมาณนี้ ใครที่รู้เนื้อเรื่องเกี่ยวกับซีรีส์ Power Ranger Lost Galaxy ก็มาแชร์ความคิดเห็นใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ งั้นก็เราไปทำความรู้จักสมาชิกภายในทีมนี้กันบ้างเถอะครับ ว่าจะมีใครกันบ้าง เริ่มต้นกันที่หัวหน้าทีมอย่าง Red Galaxy Ranger มีต้นแบบมาจากกิงกาเรดจากขบวนการ Cosmic Gingaman คนแปลงร่างเป็น Red Galaxy จะมีอยู่คนเดียวนั่นก็คือลีโอที่ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมแทนพี่ชายที่หายสาบสูญไป ในการกอบกู้จักรวาลจากเงื้อมือของทาคลีน่า Green Galaxy Ranger คนแปลงร่างมีอยู่คนเดียวนั่นก็คือเดมอนช่างซ่อมบำรุงประจำยานเทอร่าเวนเจอร์มีต้นแบบมาจากกิงกะกรีนจากขบวนการ Cosmic Gingaman Blue Galaxy Ranger มีต้นแบบมาจากกิงกะบลูจากขบวนการ Cosmic Gingaman คนแปลงร่างมีเพียงคนเดียวนั่นก็คือไคเฉินที่ทำหน้าที่เป็นทหารและทำงานอยู่ที่เทอร่าเวนเจอร์ Yellow Galaxy Ranger คนแปลงร่างมีเพียงคนเดียวนั่นก็คือมายา หญิงสาวชาวป่าผู้มาจากดาวมิลินอยมีต้นแบบมาจากกิงกะเยโร่จากขบวนการ Cosmic Gingaman Pink Galaxy Ranger มีต้นแบบมาจากกิงกะพิงจากอวกาศคอสมิกกิกาแมนคนแปลงร่างมีอยู่สองคน โดยคนแรกนั่นก็คือเคนดริกเจ้าหน้าที่สาวสายวิกแห่งยานเทอร่าเวนเจอร์ และคนที่สองนี่พีคสุดเลย นั่นก็คือคาโรเน่ผู้เป็นน้องสาวของแอนโดรสหรือเรดสเปซเรนเจอร์ที่ในอดีตเคยเข้าด้านมืดจนกลายเป็นศัตรูของสเปซเรนเจอร์มาก่อนที่มีนามว่าแอสโตเนมาแต่ก็ได้แอนโดรสผู้เป็นพี่ชายช่วยเรียกคืนสติจนเธอกลับเข้าสู่ด้านสว่างอีกครั้ง แล้วไงเธอถึงได้มารับช่วงต่อเป็น Pink Galaxy Ranger ต่อจากเคนดิกได้ไงก็ไปหาดูในซีรีส์ Power Ranger Lost Galaxy กันเอาเองนะขี้เกียจอธิบายเดี๋ยวคลิปมันจะยาว และคนสุดท้ายนั่นก็คือ Magna Defender มีต้นแบบมาจากอัศวินดำฮิวงะแห่งขบวนการคอสมิกกิงกาแมนคนแปลงร่างมีอยู่คนเดียว ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือไมค์ผู้เป็นพี่ชายของลีโอหรือ Red Galaxy Ranger ที่เคยถูกวางตัวให้เป็นหัวหน้าทีมของ Galaxy Ranger หรือให้เป็น Red Ranger นั่นแหละ แต่ก็ได้หายสาบสูญไปจากการต่อสู้กับ Scorpius Army แต่ต่อมาเขาได้กลับมาอีกครั้งในฐานะของ Magna Defender เพื่อมาช่วยน้องชายและผองเพื่อน Galaxy Ranger ในการกอบกู้ Galaxy แหม่ Magna Defender พวกนี้บทบาทแม่งใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุดแล้วนะเนี่ย บทบาทของ Magna Defender เหมือนกับอัศวินดาวฮิวงะจากอวกาศคอสมิกกิกาแมนทุกอย่าง ยกเว้นอุปกรณ์แปลงร่างโดยอุปกรณ์แปลงร่างของ Magna Defender พวกนี้ จะเป็นกำไลข้อมือที่มีชื่อว่า Magna Defender Morpher ตั้งชื่อง่ายนี้เลย ซึ่งจะแตกต่างกับต้นฉบับอย่างอัศวินดำฮิวงาที่ใช้ดาบปืนโบแลนในการแปลงร่าง โดยเอาเจ้ากำไลข้อมือ Magna Defender Morpher นี้ได้ต้นแบบมาจาก Aura Changer อุปกรณ์แปลงร่างของขบวนการ ห้า ดาวไดเรนเจอร์ อย่างนี้ก็ได้เหรอฟ้า ถ้าอยากจะให้ต่างไปจากอัศวินดำฮิวงะทำไมถึงไม่ออกแบบอุปกรณ์แปลงร่างเองล่ะดันไปเอาของขบวนการอื่นที่มีธีมเกี่ยวกับดวงดาวเหมือนกันเนี่ยนะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ เรามาดูหุ่นรบเมกาซอร์ประจำขบวนการนี้กันบ้างดีกว่าว่าจะมีตัวอะไรบ้าง เริ่มต้นกันที่ Galaxy Megazord เกิดจากการรวมร่างกันระหว่างเหล่ากาแล็กต้าซอสทั้ง ห้า ตัว มีต้นแบบมาจากกิงไกโอ จากอวกาศคอสมิกกิงกาแมน นอกจากนี้ยังมีร่างอัปเกรดที่ได้ต้นแบบมาจากโชโซโกกิงไกโออย่าง Galaxy Megazord Power Up อีกด้วย Defender โทโรซอสเมกาซอสประจำตัวของ Magna Defender เกิดจากการรวมร่างกันระหว่าง Mega Defender กับโทโรซอสมีต้นแบบมาจากบูทรอสจากอวกาศคอสมิกกิกาแมนเซนทอรัสเมกาซอสตัวสีแดงเกิดจากการรวมร่างกันระหว่างเซนทอรัสซอสทั้ง ห้า คัน และสตาร์โตฟอสเมกาซอสตัวสีฟ้าเกิดจากการรวมร่างกันระหว่างสตาร์โตฟอสซอสทั้ง ห้า ลำ เป็นหุ่นรบเมกาซอสที่เป็นกำลังเสริมให้กับเหล่ากาแล็กซี่เรนเจอร์ในการต่อสู้ โดยทั้งสองตัวนี้จะมีต้นแบบมาจากกิงกาไลนอสตัวสีแดงกับกิงกาฟินิกตัวสีน้ำเงินจากอวกาศคอสมิกกิงกาแมนเซนซอสหรือเซนิกซอสมีต้นแบบมาจากกิงกาไบตัสจากอวกาศคอสมิกกิงกาแมนเป็นยานรบรูปแบบฉลามที่เป็นฐานทัพของเซนทอรัสซอสกับสตาร์โตฟอสซอสสามารถเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดหุ่นยนต์เพื่อคอยช่วยต่อสู้ร่วมกับกาแล็กซี่เรนเจอร์เป็นบางครั้งได้อีกด้วย ลำดับที่เจ็ด Power Ranger Lightspeed Rescue Power Ranger Lightspeed Rescue หรือที่เรียกย่อๆว่า Lightspeed Ranger มีต้นแบบมาจากขบวนการกู้ภัยโกโกไฟจากแฟรนไชส์ซุปเปอร์เซนไตเนื่องด้วยที่ผมในวัยเด็กเคยดูซีรีส์นี้ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งเลย ถึงแม้จะไม่ได้ดูครบทุกตอนรวมถึงตอนจบ แต่ก็พอจำเนื้อเรื่องคร่าวๆในตอนที่หนึ่งได้ประมาณหนึ่งรวมถึงได้ไปอ่านเพิ่มเติมในวิกิเพื่อจำให้ขึ้นใจแล้วด้วย โดยการถือกำเนิดของเรนเจอร์ทีมนี้นั่นก็คือ เมื่อกองทัพปีศาจผู้ชั่วร้ายที่เคยออกอาละวาดเมื่อหลายเอ่อหลายพันปีมั้งที่ถูกผนึกลงไปในหลุมศพปีศาจและถูกฝังอยู่อย่างนั้นในเมืองมาริเนอร์เบย์รัฐแคลิฟอร์เนียแต่ก็ได้คืนชีพกลับขึ้นมาอีกครั้ง องค์กรของรัฐบาลที่มีชื่อว่า Lightspeed ที่นำทีมโดยกัปตันมิเชลได้เกณฑ์พลเรือนมา สี่ คน ที่มีความเชี่ยวชาญด้านเฉพาะทาง รวมถึงลูกสาวของเขาให้มาเป็น Lightspeed Ranger ทีม Ranger กู้ภัยเพื่อต่อกรกับพวกกองทัพปีศาจที่มีจุดอ่อนนั่นก็คือน้ำใช่แล้วครับ มันคือน้ำมันแพ้น้ำนั่นแหละ และคอยช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่โดนภัยพิบัติจากเนื้อมือของพวกปีศาจไปในตัว โดยสมาชิกภายในทีม Lightspeed Ranger นี้มีทั้งหมดหกคนด้วยกันได้แก่ Red Lightspeed Ranger มีต้นแบบมาจากโกเรสจากอวกาศกู้ภัยโกโกไฟ คนแปลงร่างนั่นก็คือคาร์เตอร์นักดับเพลิงกู้ภัยหนุ่ม ผู้ที่รักในความยุติธรรม และอยากให้โลกนี้มีแต่ความสงบสุข โอ้โหโคตรพระเอกโทคุชิบหายเลย Blue Lightspeed Ranger มีต้นแบบมาจากโกบลูจากอวกาศกู้ภัยโกโกไฟ คนแปลงร่างนั่นก็คือแชทเจ้าหน้าที่สวนน้ำที่มีวิชาต่อสู้สายคาราเต้อันเป็นเลิศ และมักจะชอบฝึกซ้อมคาราเต้ซะเป็นส่วนใหญ่ Green Lightspeed Ranger มีต้นแบบมาจากโกกรีนจากอวกาศกู้ภัยโกโกไฟ คนแปลงร่างนั่นก็คือโจหรือโจเอลคาวบอยหนุ่มที่รักความสนุกสนานและร่าเริง เป็นตัวสร้างสีสันให้กับทีมไปอย่างมาก หรือก็คือเป็นตัวฮาของเรื่องนั่นเอง เท่าที่เคยดูเท่าที่จำได้นะ Yellow Lightspeed Ranger มีต้นแบบมาจากโกเยโลจากอวกาศกู้ภัยโกโกไฟ คนแปลงร่างนั่นก็คือเคซี่ ลูกคุณหนูที่ชอบการปีนหน้าผาเป็นชีวิตจิตใจ เลยผันตัวไปเป็นนักปีนหน้าผามืออาชีพ แต่ต่อมาเธอรวมถึงอีก สาม คนอย่างคาร์เตอร์ แชนและโจเอล ก็ได้ถูกรับเลือกโดยกัปตันมิเชลให้มาเป็น Lightspeed Ranger เพื่อพิทักษ์โลกจากเหล่ากองทัพปีศาจผู้ชั่วร้าย พิง Lightspeed Ranger มีต้นแบบมาจากโกพิงจากขบวนการกู้ภัยโกโกไฟ คนแปลงร่างนั่นก็คือดาน่าลูกสาวคนเล็กของกัปตันมิเชล และเป็นผู้ช่วยในการเฟ้นหาเหล่าพลเรือนอีก สี่ คนให้มาเป็น Lightspeed Ranger และเธอก็คือคนที่ ห้า ที่ถูกรับเลือกโดยกัปตันมิเชล ให้มาช่วย support พวกคาร์เตอร์ในการต่อกรกับกองทัพปีศาจและคนสุดท้ายนั่นก็คือ Titanium Lightspeed Ranger หรือเรียกสั้นๆว่า Titanium Ranger ก็ได้นะ เป็น original ของทาง Lightspeed Ranger ที่ไม่ได้มีต้นแบบมาจากหนึ่งในสมาชิกของโกโกไฟคนไหนเลย คนแปลงร่างนั่นก็คือไรอันลูกชายคนโตของกัปตันมิเชล และเป็นพี่ชายของดาน่าที่ได้หายสาบสูญไปเมื่อหลายสิบปีก่อนตั้งแต่ดาน่ายังเป็นเด็กและจำความไม่ได้ เพราะถูกพวกกองทัพปีศาจลักพาตัวและรับเลี้ยงไป และถูกปลูกฝังให้เชื่อว่าพ่อของเขาได้ทิ้งเขาไปแล้ว จนผันตัวไปเป็นตัวร้ายและคอยต่อสู้กับเหล่า Lightspeed Ranger เป็นต้นมา แต่ด้วยสายใยแห่งครอบครัวของกัปตันมิเชลผู้เป็นพ่อ และดาน่าผู้เป็นน้องสาวที่มีต่อไรอันเลยทำให้ไรอันเกิดความหวั่นไหวใจเกเรว่ากูจะอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ระหว่างฝ่าย Lightspeed Ranger หรือฝ่ายกองทัพปีศาจแต่สุดท้ายก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับเขาเลือกที่จะอยู่ฝ่ายที่มีพ่อของเขาและน้องสาว และคอยช่วยเหลือพวก Lightspeed Ranger ในการต่อกรกับกองทัพปีศาจที่เลี้ยงดูเขามา เลยถือกำเนิดเป็น Ranger Team ที่ไม่เหมือนใคร เพราะมีตัว Original Ranger ที่ไม่ได้มีต้นแบบมาจากนักรบเซนไตคนไหนเท่านั้น เห็นไหมเฟี้ยวไหมล่ะ และนี่ก็คือเหล่าสมาชิกทั้งหมดของ Lightspeed Ranger เรามาดูหุ่นยนต์เมกาซอร์ประจำขบวนการนี้กันบ้างดีกว่า เริ่มต้นกันด้วย Lightspeed Megazord เกิดจากการรวมร่างกันของเหล่า Rescue Zord ทั้ง ห้า คัน มีต้นแบบมาจาก Victory Robo จากขบวนการกู้ภัยโกโกไฟ Super Train Megazord เกิดจากการรวมร่างกันระหว่างเหล่ารถไฟเรเรสคิวทั้ง ห้า ขบวน มีต้นแบบมาจาก Grand Liner จากขบวนการกู้ภัยโกโกไฟโอเมก้าเมกาซอร์เกิดจากการรวมร่างกันระหว่างเหล่ายานรถโอเมก้าซอร์ทั้ง ห้า ลำ มีต้นแบบมาจาก Victory Mask จากขบวนการกู้ภัยโกโกไฟโอไลออนโอเมก้าเมกาซอร์เกิดจากการรวมพลังกันของ Lightspeed Ranger และ Galaxy Ranger เข้าไว้ด้วยกัน มีต้นแบบมาจากโชโซโก Victory Mask เจ้าของอันดับสองในคลิป ห้า อันดับหุ่นยนต์เซนไต crossover สุดเท่คลิปที่แล้วนั่นเอง ไปหาดูกันได้นะ แม็กโซล่าซอสเมกาซอสประจำตัวของไทเทเนียมเรนเจอร์มีต้นแบบมาจากไลเนอร์บอยจากขบวนการกู้ภัยโกโกไฟไลท์สปีดโซล่าซอสเกิดจากการรวมร่างกันระหว่างไลท์สปีดเมกาซอสกับแม็กโซล่าซอสมีต้นแบบมาจากแม็กซ์วิกตอรี่โรโบจากขบวนการกู้ภัยโกโกไฟและไลท์ฟอร์สเมกาซอสเมกาซอสตัวสุดท้ายของไลท์สปีดเรนเจอร์ที่มีพลังความแข็งแกร่งมากที่สุดมีต้นแบบมาจาก Max Victory Robo Sigma Project จากขบวนการกู้ภัยโกโกไฟหมดเรื่อง Lightspeed Ranger ไปแล้วไปดู Ranger ทีมต่อไปเลยดีกว่า ลำดับที่ แปด Power Ranger Time Force Power Ranger Time Force หรือที่เรียกย่อๆว่า Time Force Ranger นั้นมีต้นแบบมาจากขบวนการแห่งอนาคต Time Ranger ของฝั่งซูเปอร์เซนไตที่มาของขบวนการนี้ก็เหมือนกับต้นฉบับอย่าง Time Ranger เลยครับ คือมีพวกอาชญากรได้หนีมาจากโลกอนาคตมายังโลกปัจจุบัน และพวก Time Force ที่เป็นตำรวจกาลเวลาก็ได้ไล่ตามพวกมันไปด้วย ยกเว้น Time Force Red ผู้เป็นหัวหน้าที่ไม่ได้ตามไปด้วย และต่อมาพวก Time Force ที่หลงยุคเข้ามาในยุคปัจจุบันก็ได้พบกับเวสคนของยุคปัจจุบันที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับ Time Force Red หัวหน้าของพวกเขาเป็นอย่างมาก เลยขอให้เขามาเป็น Time Force Red แทนหัวหน้า เพื่อมาช่วยตามจับเหล่าอาชญากร mutant กลับไปยังโลกอนาคตให้ได้ เนื้อเรื่องก็ประมาณนี้เลยครับถอดแบบมาจากเนื้อเรื่องของซีรีส์ Time Ranger มาเด๊ะๆเลย แต่ก็ไม่ได้เหมือนกันจ๋าๆขนาดนั้นเรามาดูสมาชิกภายในขบวนการนี้กันบ้างดีกว่าว่าจะมีใครกันบ้าง เริ่มต้นกันด้วย Red Time Force Ranger มีต้นแบบมาจาก Time Red จากขบวนการโลกอนาคต Time Ranger คนแปลงร่างมีอยู่สองคนด้วยกัน คนแรกนั่นก็คือ Alex Time Force Red แห่งโลกอนาคต และยังเป็นหัวหน้าของทีม Time Force Ranger อีกด้วย ส่วนคนที่สองนั่นก็คือเวสชายหนุ่มแห่งโลกยุคปัจจุบัน ที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับอเล็กซ์เป็นอย่างมาก หรือว่าเขาจะเป็นบรรพบุรุษรุ่นปู่ทวดของอเล็กซ์กันแน่ เหมือนกับต้นฉบับอย่าง Time Red ที่มีกิมมิคแบบเดียวกัน หรือเปล่าก็ไม่รู้ ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับข้อมูลส่วนนี้ ก็ช่วยมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ คนที่สองนั่นก็คือ Pink Time Force Ranger คนแปลงร่างมีอยู่คนเดียวนั่นก็คือเจนสัมผัสได้ ผู้เป็นทั้งเพื่อนร่วมงานและอดีตคนรักเก่าของอเล็กซ์และก็ยังเป็นหัวหน้าทีม Time Force Ranger ในการตามล่าพวกอาชญากร mutant ที่หลบหนีไปในห้วงเวลาจนมาถึงยุคปัจจุบัน และก็ยังได้พบรักกับเวสที่หน้าตาคล้ายกับอเล็กซ์คนรักเก่าของเธออีกด้วย character และดีไซน์ของเธอถอดแบบมาจาก Time Pink แห่งขบวนการอนาคต Time Ranger มาเด๊ะๆเลย Blue Time Force Ranger มีต้นแบบมาจาก Time Blue จากอวกาศอนาคต Time Ranger คนแปลงร่างนั่นก็คือลูคัส อดีตนักแข่งรถมือฉมังแห่งโลกอนาคตที่ผันตัวไปเป็นตำรวจกาลเวลาและได้รับตำแหน่งเป็น Time Force Blue และก็ยังเป็นหนึ่งในสมาชิกทีม Time Force ของเจน ที่ไล่ตามพวกอาชญากร mutant จนมายันโลกปัจจุบันนี้อีกด้วย อีกสองคนขอแนะนำรวดเดียวไปเลยเพราะซูมได้แค่นี้ Yellow Time Force Ranger คนแปลงร่างนั่นก็คือเคที่หนึ่งในสมาชิกทีม Time Force ที่ไล่ล่าพวกอาชญากร mutant เช่นกัน แล้วก็ยังเป็นยายสาวห้าวประจำทีม และ Green Time Force Ranger คนแปลงร่างนั่นก็คือทริปหนึ่งในสมาชิกทีมไล่ล่าอีกเช่นกัน เอเลี่ยนเด็กเนิร์ดหัวเขียวจากดาวไซเบีย ผู้ที่คอยสร้างสิ่งประดิษฐ์เจ๋งๆให้กับทีม Time Force และก็ยังเป็นน้องเล็กสุดภายในทีมนี้อีกด้วย ต้นแบบของพวกเขาคือ Time Yellow และ Time Green จากอวกาศอนาคต Time Ranger Quantum Time Force Ranger หรือเรียกสั้นๆว่า Quantum Ranger ก็ได้นะคนแปลงร่างนั่นก็คืออีลิกเจ้าหน้าที่หน่วย Silver Guardian ที่คอยพิทักษ์ต้นแบบมาจากโกเลสจากอวกาศกู้ภัยโกโก
เรดไลท์สปีดเรนเจอร์มีเมืองซิลเวอร์ฮิลแห่งโลกยุคปัจจุบันไฟ
ที่ได้ส้มหล่นเป็นผู้ถือครองอุปกรณ์แปลงร่างอย่าง Quantum Morpher จนได้กลายเป็น Quantum Ranger แบบงงๆ เป็นทั้งเพื่อนซี้และเป็นคู่แข่งของเวสหรือ Time Force Red ในเวลาเดียวกัน character และดีไซน์ต่างก็ได้ต้นแบบมาจาก Time Flyer จากอวกาศอนาคต Time Ranger มาเด๊ะๆเลย ต่างกันที่ Quantum Ranger จะนิสัยดีกว่าไอ้ Time Flyer ซะอีก แถมไม่ตายตอนจบแบบต้นฉบับอีกด้วย อุ้ย spoil เรามาดูเหล่าหุ่นรบเมกาซอร์ของ Time Force Ranger กันบ้างดีกว่า เริ่มต้นกันที่ Time Force Megazord เกิดจากการรวมร่างกันระหว่าง Time Flyer ทั้ง ห้า ลำ เข้าด้วยกัน สามารถเปลี่ยนโหมดได้ตั้ง สาม รูปแบบ โดยไอที่เห็นในภาคนี้นั่นก็คือ Time Force Megazord Red Mode โหมดนี้จะเน้นด้านการต่อสู้ในระยะประชิด มีทั้งดาบและก็โล่เป็นอาวุธประจำตัว ต้นแบบมาจาก Time Robo Alpha จากอวกาศอนาคต Time Ranger Time Force Megazord Blue Mode เป็นอีกโหมดของ Time Force Megazord ที่เน้นไปด้านการต่อสู้ในระยะไกล มีอาวุธประจำตัวนั่นก็คือปืน ต้นแบบมาจาก Time Robo Beta จากอวกาศอนาคต Time Ranger Time Force Megazord Jet Mode เป็นอีกโหมดของ Time Force Megazord ในรูปแบบของยานบิน ต้นแบบมาจาก Time Jet Gamma จากอวกาศอนาคต Time Ranger Time Shadow Megazord หุ่นรบเมกาซอร์สนับสนุนของ Time Force Ranger ที่ไม่จำเป็นต้องมีคนขับในการบังคับแม้แต่อย่างใด เกิดจากการเปลี่ยนร่างมาจากหมวดยานรบ Shadow Winger มีต้นแบบมาจาก Time Shadow จากอวกาศอนาคต Time Ranger Shadow Force Megazord เกิดจากการรวมร่างกันระหว่าง Time Shadow Megazord กับ Time Force Megazord Red Mode มีต้นแบบมาจาก Time Robo Shadow Alpha จากอวกาศอนาคต Time Ranger Shadow Force Megazord Blue Mode เกิดจากการรวมร่างกันระหว่าง Time Shadow Megazord กับ Time Force Megazord Blue Mode มีต้นแบบมาจาก Time Robo Shadow Beta จากอวกาศอนาคต Time Ranger Q-Rex Megazord Megazord ประจำตัวของ Quantum Ranger เกิดจากการเปลี่ยนร่างของ Quantasaurus Rex ซอสรูปแบบไดโนเสาร์มีต้นแบบมาจาก V-Rex Robo จากอวกาศอนาคต Time Ranger Time Warp Megazord Megazord ที่ทำหน้าที่ส่งพวกยานไฟเยอร์และ Shadow Winger จากโลกอนาคตไปยังโลกปัจจุบันเพื่อให้เหล่า Time Force Ranger ขับเคลื่อนออกไปสู้ได้ มีต้นแบบมาจากโอไวดัสจากอวกาศอนาคต Time Ranger ลำดับที่ เก้า Power Ranger Wild Force Power Ranger Wild Force หรือที่เรียกย่อๆว่า Wild Force Ranger นั้น มีต้นแบบมาจากขบวนการนักรบสรรพสัตว์กาโอเรนเจอร์ โดยที่มาการถือกำเนิดของเรนเจอร์ทีมนี้มีอยู่ว่าโคอีเวสทาซานหนุ่มที่ถูกเลี้ยงดูมาโดยชนเผ่าในป่าดิบชื้นแห่งหนึ่ง เขาได้ออกเดินทางและประจนภัยไปยังเมืองที่มีชื่อว่าเทอร์เทอร์โคฟเพื่อตามหาชาติกำเนิดของตัวเองว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน และพ่อแม่หน้าตายังไง จนเขาได้มาพบกับแอนิมาเลียมสถานที่ที่กล่าวกันว่าเป็นแดนของเทพนิยาย เขาได้ถูกสิงโตสีแดงที่มีชื่อว่า Red Lion Wild Sword ที่ถูกชะตากัน และได้ถูกรับเลือกให้กลายมาเป็น Red Ranger หัวหน้าของกลุ่ม Wild Force Ranger ร่วมกับ Ranger อีก สี่ คนที่ถูกรับเลือกมาก่อนหน้านี้ เพื่อปกป้องโลกจากการลุกรานของ Master Orc และเหล่ากองทัพออร์คทั้งหลาย และต้องตามหาเบาะแสของพ่อแม่แท้ๆของโคไปในตัวด้วย สมาชิกของ Wild Force Ranger มีทั้งหมด หก คนด้วยกัน ได้แก่ Red Wild Force Ranger คนแปลงร่างนั่นก็คือโคอีแวสมีต้นแบบมาจากกาโอเลสจากขบวนการนักรบสรรพสัตว์กาโอเรนเจอร์ ประวัติของพี่แกไม่ต้องสาธยายมากอะไรหรอกครับ เพราะเราตรงส่วนนี้ไปแล้วนะ ชีวิตพี่แกเนี่ยแม่งยังกับทาซานเลย เรียกได้ว่าเป็นทาซานแห่งจักรวาล Power Ranger เลยก็ว่าได้ Wild Zord คู่หูประจำตัวของเขานั่นก็คือ Red Lion Wild Zord Yellow Wild Force Ranger คนแปลงร่างนั่นก็คือเทเลอร์ มีต้นแบบมาจากกาโอเยลโลจากอวกาศนักรบสรรพสัตว์กาโอเรนเจอร์ อดีตนักบินหญิงแห่งกองทัพอากาศ เป็นสมาชิกคนแรกในกลุ่ม Wild Force Ranger จึงมีประสบการณ์มากกว่าใครๆ Wild Zord คู่หูประจำตัวของเธอนั่นก็คือ Yellow Eagle Wild Zord Blue Wild Force Ranger คนแปลงร่างนั่นก็คือแม็กตัวฮาประจำทีม ผู้มีความฝันที่จะเป็นมือโปรในกีฬาโยนโบว์ลิ่งให้ได้ เหมือนกับต้นฉบับของเขาอย่างกาโอบลูจากอวกาศนักรบสรรพสัตว์กาโอเรนเจอร์เลย แต่เสือกได้มาเป็นเรนเจอร์แทนซะงั้น Wild Zord คู่ของเขานั่นก็คือ Blue Charge Wild Zord Black Wild Force Ranger คนแปลงร่างนั่นก็คือแดนนี่จอมพลังประจำทีม แต่เป็นคนที่รักในดอกไม้เอามากๆ ไปเปิดร้านดอกไม้ซะเลยไป และก็ยังเป็นคู่หูคู่ซี้ของแม็กซ์หรือ Blue Wild Force Ranger อีกด้วย มีต้นแบบมาจากกาโอแบล็กจากอวกาศนักรบสรรพสัตว์กาโอเรนเจอร์ไวซอสคู่หูประจำตัวของเขานั่นก็คือ Black Bison Wild Sword White Wild Force Ranger คนแปลงร่างนั่นก็คืออลิซา Wild Force Ranger ที่อายุน้อยที่สุดในกลุ่ม น่าจะนะ เพราะตอนได้เป็น Ranger เธอยังเป็นนักเรียนอยู่เลย เธอเป็นคนที่ใจดีที่สุดในกลุ่ม และยังเก่งด้านศิลปะการต่อสู้อีกด้วย เพราะได้มาจากพ่อเธอ ต้นแบบมาจากกาโอไว้จากอวกาศนักรบสรรพสัตว์กาโอเรนเจอร์มาได้ๆเลย Wild Sword คู่หูประจำตัวของเธอนั่นก็คือ White Tiger Wild Sword ลูน่า Wild Force Ranger คนแปลงร่างนั่นก็คือเมอริกประวัติของพี่แกยาวมากๆ ยาวมากกว่าไทเทเนียนเรนเจอร์ซะอีก ขืนเล่าประวัติของเขาไปคลิปนี้คงยาวเป็นชั่วโมงแน่ๆ เลยขออธิบายสรุปสั้นๆเลยว่า ประวัติของพี่แกก็เหมือนกับกาโอซิลเวอร์จากอวกาศนักรบสรรพสัตว์กาโอเรนเจอร์นั่นแหละ แค่นั้นแหละ จบ Wild Sword คู่หูประจำตัวของพี่แกนั่นก็คือซิลเวอร์วูฟ Wild Sword เรามาดูหุ่นรบเมกาซอร์ดประจำขบวนการนี้กันบ้างดีกว่า เริ่มต้นกันที่ Wild Force Megazord เมกาซอร์ดตัวหลักของ Wild Force Ranger เกิดจากการรวมร่างกันระหว่าง Wild Zord คู่หูของเหล่า Wild Force Ranger ทั้ง ห้า คนไม่ว่าจะเป็น Red Lion Wild Zord Yellow Eagle Wild Zord Blue Shark Wild Zord Black Bison Wild Zord และก็ White Tiger Wild Zord มีต้นแบบมาจากกาโอคิงจากขบวนการนักรบสรรพสัตว์กาโอเรนเจอร์ คองก้าซอสเมกาซอร์ดตัวหลักตัวที่สองของ Wild Force Ranger เกิดจากการรวมร่างกันระหว่างกอริลล่า Wild Zord Black Bear Wild Zord Polar Bear Wild Zord อามาเดโล Wild Zord และก็ไรโน่ Wild Zord มีต้นแบบมาจากกาโอมัสเซิลจากขบวนการนักรบสรรพสัตว์กาโอเรนเจอร์อีซิสเมกาซอร์ดเมกาซอร์ดตัวหลักที่แข็งแกร่งที่สุดของ Wild Force Ranger เกิดจากการรวมร่างกันระหว่าง Falcon Wild Zord ยีราฟ Wild Zord Deer Wild Zord อามาเดโล Wild Zord และก็ไรโน่ Wild Zord มีต้นแบบมาจากกาโออิคารอสจากขบวนการนักรบสรรพสัตว์กาโอเรนเจอร์เพเดซอสเมกาซอสประจำตัวของลูน่า Wild Force Ranger เกิดจากการรวมร่างกันระหว่างซิลเวอร์วูฟ Wild Zord Hammerhead Shark Wild Zord และก็อลิเกเตอร์ Wild Zord มีต้นแบบมาจากกาโอฮันเตอร์จัสติกจากขบวนการนักรบสรรพสัตว์กาโอเรนเจอร์ Animus เมกาซอสระดับพระเจ้าที่มีชีวิตจิตใจ เกิดจากการรวมร่างกันระหว่าง Black Lion Wild Sword Condor Wild Sword Sword Shark Wild Sword Buffalo Wild Sword และก็จากัว Wild Sword มีต้นแบบมาจากกาโอกอตจากขบวนการนักรบสรรพสัตว์กาโอเรนเจอร์ และก็ขอจบ part สองกันเพียงเท่านี้เลยนะครับ เพราะต่อจาก Wild Force Ranger แล้วซีรีส์ Power Ranger ตั้งแต่ภาค Wild Force ช่วงครึ่งหลังจนไปถึงภาค อาร์ พี เอ็ม จะเปลี่ยนผู้ถือลิขสิทธิ์จากซาบันเอนเตอร์เทนเมนต์ไปเป็น Walt Disney แล้วนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ใน part สามนี้นะครับ งั้นก็ขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ไปละ อย่าลืมกดไลค์ กด dislike ถ้าไม่ชอบ กดแชร์ กดติดตาม subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน และก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะด้า